ถ้าคุณกำลังมองหาที่เรียนต่อ เปลี่ยนบรรยากาศเดิมๆ ได้ทั้งความรู้และได้ทดลองสนุกๆ กับสิ่งที่อยากทำ ที่นี่โรงเรียนสังขะตอบโจทย์ทุกความฝัน สานต่อทุกความคิด ทุกคนคือญาติมิตร ดูแลเหมือนครอบครัว
โรงเรียนสังขะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสุรินทร์
การเรียนดี ดนตรีพร้อม สิ่งแวดล้อมสวยงาม ใช่แล้วครับ ที่นี่เราคัดสรรความรู้ที่จำเป็น กิจกรรมที่ทุกคนได้ทำแล้ว มีรอยยิ้ม
บรรยากาศโรงเรียนที่เต็มไปด้วยโอโซน สดชื่นทุกครั้งที่มาสัมผัส ไม่เบื่อที่จะเรียน เพราะที่นี่เติมเต็มทั้งความรู้และความชอบของเรา น้องมีไปเรียนที่นี่นะ
ในปีการศึกษา 2564 นะครับโรงเรียนสังขะนะครับมีการปรับปรุงหลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรห้องเรียน SME หลักสูตรห้องเรียนทั่วไปนะครับนอกจากนี้ก็มีการ กำหนดนโยบายการรับนักเรียนนะครับโดยเฉพาะห้องเรียน SME นะครับ เรียนดีฟรีค่าเทอมนะครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวนโยบายหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการ บริหารจัดการด้านวิชาการประสานกับการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีนะครับเพื่อต่อยอดให้กับนักเรียนนะครับมีความรู้แล้วก็เป็นผู้ที่มีความรู้ดีนะครับแล้วก็ใช้เทคโนโลยีเป็นครับ
การเติมเต็มหลักสูตรที่เน้นส่งเสริมพัฒนาตามความฝันของนักเรียน อยากเรียนต้องได้เรียน อยากเล่นต้องได้เล่น
เราขอนำเสนอหลักสูตร SME เรียนดีฟรีค่าเทอม นอกจากจะเข้มข้นทางด้านคณิต วิทย์และภาษาแล้ว เรายังมีนโยบายส่งเสริมคนเรียนเก่ง ยกเว้นค่าเทอมให้
ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ถ้าคุณเลือกเรียนแผนการเรียนอื่น เรายังมีทุนยกเว้นค่าเทอมให้อีก 10 ทุน
ว้าว
นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังได้ส่งเสริมคนใจรักด้านดนตรีได้มีเวทีแข่งขัน
ส่งเสริมด้านศิลปะจนไปสู่ระดับชาติมาอย่างมากมาย และด้านกีฬาที่ทุกคนรู้จักเป็นอย่างดีว่า นักเรียนที่นี่ไประดับซีเกมมาแล้ว
น้องรู้ไหมครับว่าที่นี่ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพ เน้นกระบวนการปฏิบัติ
ซึ่งทุกหลักสูตรของเราสามารถทำให้ทุกคนเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศที่เราอยากจะเข้าได้ค่ะ
สวัสดีครับ พี่โอ๊คนะครับ ติดหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขารังสีเทคนิค วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และการสาธารณสุข กาญจนาภิเษกนนทบุรีครับ ติดทุนนครชัยบุรินทร์เรียนฟรีตลอดหลักสูตรครับ
สวัสดีครับ พี่โฟครับ ติดคณะสหเวชศาสตร์ สาขาการฝึกสอนกีฬา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิตครับ
สวัสดีค่ะ พี่อุ้มค่ะ ติดหลักสูตรแพทย์แผนไทยบัณฑิต สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษกค่ะ
และนั่นแหละครับ นี่คือผลผลิตที่มีคุณภาพของโรงเรียนสังขะ
ถึงเวลาที่เราจะจับมือไปสู่เป้าหมายที่เราฝัน พร้อมกันหรือยัง มาครับ จับมือไปด้วยกันกับเรา ที่นี่โรงเรียนสังขะ